ว้าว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 เพื่อนๆดูเลยนะคะนี่ อยากได้ใบใหญ่ๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ใครต้องการแบบนี้พลาดไม่ได้ นะคะ ไปรับชมคลิปเต็มๆกันเลยจ้าทุกคน สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะเคล็ดลับดีๆ ไปดูในคลิปยาวกันเลยจ้า อันนี้ค่ะ วันนี้นะคะกุหลาบแดงก็จะเตรียมดินแล้วก็ปลูกให้ดูเลยนะคะ ว่ากุหลาบแดงทำยังไงทำไมต้นบอนสีกวักโพธิ์ทองต้นนั้นทำไมถึงงามมากๆนะคะ มาดูกันค่ะ อันนี้คือดินที่กุหลาบแดงขุดมาจากข้างๆบ้านนะคะเพื่อน อันนี้ค่ะ และนะคะก่อนที่เราจะปลูกดินที่เราขุดมานะคะเพื่อน ลองมาทำแบบนี้ดูนะคะ อันนี้ก็คือเปลือกไข่นะคะกุหลาบแดงก็จะ ตาก ให้กรอบแล้วก็บดละเอียดนะคะ อันนี้คือคั่วก่อนนะคะ ทุกคนที่กุหลาบแดงทำอยู่เนี่ยต้องคั่วก่อนนะคะ ตากให้กรอบบดละเอียดแล้วนำไปคั่วไฟนะคะ แล้วก็เอามาบดได้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนหลังจากนั้นเพื่อนๆเอาดินจากข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ อันนี้ที่กุหลาบแดงลองทำแล้วก็ได้ผลใบเขียวมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใช้ เปลือกไข่นี่แหละค่ะ ผสมลงไป นะคะเนี่ยค่ะ เพื่อนๆกะปริมาณตามที่ ดินที่เราปลูกนะคะ อันนี้ไม่ได้สูตรตายตัวนะคะ ใส่มากก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ นะคะ แล้วเราก็คลุกเคล้าดินให้เข้ากันแบบนี้นะคะ เนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็ เนี่ยค่ะ ใส่ดินลงไป แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้เพื่อนๆก็ เนี่ยนำต้นบอนที่เราจะปลูกต้นนี้ค่ะ อันนี้กุหลาบแดงก็จำลองจากที่กุหลาบแดงลองทำต้นที่ให้ดูเมื่อกี้ไปนะคะ แล้วเขาออกมาสวยมากๆกุหลาบแดงทำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ พอเราได้ต้นมานะคะ เราก็ปลูกนี้เลย นะคะ เราตักออกสักนิดก็ได้นะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะเราวางไว้แบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ วางไว้แบบนี้ เนี่ยค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะเพื่อน นะคะ พอได้เป็นแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นพอเราทำไว้แบบนี้เสร็จนะคะเพื่อน จะเป็นกระถางใหญ่หรือกระถางเล็กก็ได้นะคะเพื่อน ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนกระถางเราใช้กระถางใหญ่เลยก็ได้ แล้วก็ใช้ต้นบอนต้นเล็กๆแบบนี้หลายต้นมากขึ้นก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากให้เป็นพุ่มไวๆแล้วก็ใส่หลายต้นนิดนึงนะคะ จะทำให้ บอนของเรานี่แตกกอแล้วก็โตไวนะคะ หลังจากนั้นนะคะเพื่อน สิ่งสำคัญก็คือนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จนะคะ เราหาอะไรมารองไว้แบบนี้นะคะ เวลาเรารดน้ำนะคะ เขาจะได้ไม่รั่วหมดนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ รองไว้แบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาทำแบบนี้กัน และนี่ค่ะ พอเราทำไว้แบบนี้นะคะ เราหาถ้วยแบบนี้นะคะ มา กะว่าเรากะรดน้ำให้พอดีนะคะเพื่อน หลังจากนั้นนะคะเพื่อนก็ใส่ สิ่งนี้นะคะ เราก็ใส่ไม่เยอะนะคะเพื่อน อันนี้เพื่อนๆใส่ประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็โรยไว้ด้านบนแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือแร่ธาตุที่ปรับสภาพดินนะคะ แร่ธาตุที่ปรับสภาพดิน เราใส่ไม่ต้องเยอะนะคะ เนี่ยเราใส่ลงไป แค่นิดเดียวนะคะ เพราะว่าต้นเขายังเล็กอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแร่ธาตุปรับสภาพดินนะคะ สูตรนี้นะคะทำง่ายมากๆเลย แล้วก็บอนสีของเราเนี่ยใบดำปึ๊ดเลยนะคะ แล้วก็แตกกอดีมากๆนะคะ หลังจากนั้นเพื่อนๆก็นำผงชูรสตัวนี้นะคะ เนี่ยผงชูรสนะคะ ผสมในน้ำ อันนี้สูตรนี้จะไวมากเลยทำให้บอนสีของเราเนี่ย สวย เราก็ใส่แค่นี้เองนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ แล้วเราก็กวนๆให้เข้ากันแบบนี้ นะคะ อันนี้คือสำหรับใส่ต้นไม้กุหลาบแดงใช้อยู่ประจำนะคะ แบ่งไว้เลยนะคะ เพราะว่าคนรักต้นไม้เนี่ยเราต้องมีแล้วก็ต้องเก็บเอาไว้ คนรักต้นไม้นะคะ ต้องมีอยู่แล้วนะคะสำหรับผงชูรสที่เก็บเอาไว้ แต่หลักสำคัญก็คือตัวแร่ธาตุตัวปรับสภาพดินนะคะ ถ้าใครต้องการนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะกุหลาบแดงทดลองใช้แล้วบอนสีหรือต้นไม้นี่สวยงามมากๆเลย ถ้าใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่ากุหลาบแดงใช้แล้วได้ผลดีมากๆ แต่ว่านะคะ ก็แบ่งมากุหลาบแดงก็ซื้อมาแล้วก็ เนี่ยค่ะพอได้ผลถ้าใครจะแบ่งก็มีนะคะเพื่อนๆพอเราได้แบบนี้เสร็จนะคะ เนี่ยค่ะ ได้น้ำตัวนี้เสร็จนะคะ เนี่ยเราก็ใส่ไปอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนเนี่ย ใส่ไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ไว้ทีนี้นะคะ น้ำของเขาก็จะไปรองอยู่ข้างล่างแบบนี้ เขาก็จะได้กินตลอดนะคะ ถ้ายังไม่พอเราก็ใส่ลงไปอีกได้นะคะ เนี่ย นะคะ ปุ๋ยของเรานะคะ หรือแร่ธาตุของเรานะคะ ก็จะละลายพอดีนะคะ แล้วน้ำก็จะเสด็จลงไปข้างล่าง เขาก็จะได้กินได้หมดนะคะ เราก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ เนี่ยเราใส่ไว้แบบนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำของเขาที่เราใส่ลงไป เขาก็จะไปคึงอยู่ตรงนี้นะคะ ประมาณ 2-3 วันเราไม่ต้องรดก็ได้แล้วล่ะค่ะนะคะ เพราะว่าเราทำไว้แบบนี้ต้นบอนของเราก็จะไม่เหี่ยวนะคะเพื่อน และเพื่อนๆจะสังเกตได้เลยภายใน1อาทิตย์ เพื่อนๆจะเห็นผลลัพธ์เลยว่าบอนสีของเพื่อนๆเนี่ยจะแตกกอมาเร็วมากแล้วใบนี่มันตึ๊บเหมือนที่เห็นเลย แล้วนี่แหละค่ะ พอเราทำไว้แบบนี้เราก็วางไว้ตรงที่ โดนแสงแดดบ้างโดนฝนบ้างกระปิดกระปอยนะคะ ไม่ให้แดดจัดนะคะเพื่อนวางเอาไว้ให้โดนแดดบ้างโดนฝนบ้างนะคะ เขาจะแตกยอดเร็วมากๆเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันต้นที่กุหลาบแดงทำไว้ก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนสวยมากๆค่ะ และนี่แหละค่ะ เมื่อทำแบบนี้ทุกคนก็จะได้เห็นผลลัพธ์นะคะ ว่าเขาจะสวยแบบนี้ค่ะทุกคน แตกออกมากอใหญ่ใบดกแบบนี้เลยใบเป็นมันนะคะ แล้วก็สีก็สวยงาม นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะเพื่อน อยากและนี่แหละค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะผลลัพธ์ที่ได้มานะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะพุ่มใหญ่มากๆนะคะ แล้วเวลาเราวางไว้ใต้สแลนนะคะ แสงแดดแบบนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า เนี่ยสีเขาจะสวยนะคะ เพราะว่าด้านบนเนี่ยกุหลาบแดงก็วางไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะสแลนแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ เขาก็จะสวยมากๆเลยนะคะ สีของเขานี่สวยมากๆนะคะ แล้วเพื่อนๆดูเลยว่าแตกกอนี่คือแบบ ขนาดนี้จริงๆเลยนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ แล้วก็ตัวแร่ธาตุนี้นะคะเพื่อนๆกุหลาบแดงใช้แล้วได้ผลมากๆเลย แล้วนำมาใส่โป๊ยเซียนหรือว่าจะเป็นกล้วยไม้ดิน แล้วทำแบบเดียวกันนะคะทำแบบเดียวกันเนี่ยเพื่อนๆดูใบเลยนะคะเนี่ย ใบนี้เป็นมันเลยเห็นชัดเลย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ใบของเขาเนี่ยเป็นมันเลยนะคะ แล้วก็สวยมากๆเลยนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหเลยนะคะเนี่ย สวยมากๆค่ะทุกคน ใครอยากได้นะคะ ใครอยากได้นะคะ แบบนี้ลองไปทำกันดูนะคะ สวยงามมากๆเลย ต้นนี้คือกวักโพทองนะคะ จริงๆแล้ว ถ้ามองต้นเล็กๆแล้วไม่มีมูลค่าเลยนะคะ แต่พอลองมาทำแบบนี้นะคะ โอ้โหเลยอลังการมากๆค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ปอใหญ่มากนะคะ แตกออกมาเต็มเลยนะคะ และเพื่อนๆลองปลูกแบบกุหลาบแดงดูนะคะทำไว้แบบนี้นะคะ ผลลัพธ์ของเขานะคะ จะแตกกอดีมากๆเลย สูตรเดียวนะคะเพื่อน ไม่กี่วันเพื่อนๆจะได้เห็นเลยใบของเขาเนี่ยจะแตกใบใหม่ แล้วก็มีสีที่เช็ดเด่นชัดแบบนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ เห็นใบนี่เป็นมันเลย นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกุหลาบแดงนะคะ กดติดตามมาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ กุหลาบแดงก็จะมีเคล็ดลับดีๆ มาบอกเพื่อนๆกันเสมอค่ะ ใครที่รักบอนสีรักไม้ประดับ นะคะ ต้องติดตามมาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ วันนี้ก็เนี่ยค่ะเคล็ดลับดีๆ มาฝากทุกคนกันนะคะ ขอบคุณมากๆในการรับชมนะคะเพื่อน สวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะพุ่มใหญ่มากนะคะ อลังการมากค่ะ แล้วก็ใบก็สวย นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมสวยมากๆเลย ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ สวยมากนะคะทุกคน นี่ค่ะ